สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเราข้ามมาลัคนาราศีเมถุนก่อน เพราะว่า มี เขาเรียกว่า เอฟ ซี YouTube อะนะคะ เขา request มาค่ะอยากดูเมถุนนะคะ ก็เลยมาดูเมถุนให้ก่อนนะคะ เมถุนหรือมิถุนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นไลน์แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทักกลับไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีเมถุนในภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นภาพรวม ของราศีเมถุนทุกคนนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งพื้นดวงพื้นดวงพื้นดวงเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวที่อยู่ในแต่ละช่องของราศีเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ และก็ทักษะจรของแต่ละรอบปีก็แตกต่างกันค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าดวงเราในปีหน้าเป็นยังไงจริงๆ ก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมีในช่วงปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีดาวย้ายที่เป็นดาวใหญ่ทั้งหมด สาม ดวง และก็จะย้ายช่วงกลางปีช่วงพฤษภาคมนะคะ ทั้งหมดเลยจะทำให้ทุกราศีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ แล้วก็ ซึ่ง มันเขาเรียกว่าดาวกรีเทพนะคะ ก็จะมีดาวพฤหัสนะคะ ดาวราหู และก็ดาวเสาร์ในการย้ายกลางปีนี้นะคะ แต่ว่ามฤตยูเนี่ยเขาอยู่มาพบราศีพฤษภนะคะ คือเขาอยู่มาประมาณทั้งหมดเจ็ดปีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะออกประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ซึ่งก็จะมีดาวราหูเข้ามาประกอบในการ ทำนายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่เดินผิดปกติช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คือดาวอังคารนะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าดาวอังคารเนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนอะไรนะคะ ซึ่งหนึ่งราศีเขาก็จะเดิน สี่สิบห้า วัน ซึ่งเขาก็จะเดินช่วงต้นปีเขาจะเดินอยู่ระหว่างราศีเมถุนกับราศีกรกฎนะคะ ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบต่อทุกราศีในช่วงต้นปีด้วย ก็เลยดาวเอาดาวอังคารเนี่ยมาประกอบในการทำนายด้วย เดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกกันดีกว่าค่ะ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีของเมถุนเนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งก็ก็ตั้งแต่ปีสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศ ซึ่งเขาก็จะย้ายเข้าสู่ เรือนที่มาทับตนุลักษ์หรือลัคนาของคนเมถุนเนี่ยช่วงประมาณวันวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะก็ช่วงต้นปีเขาก็ยังอยู่ในวินาศอยู่นะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของ ของของภพเรือนปัตตนินะคะซึ่งภพเรือนปัตตนิเนี่ยก็คือหมายถึงคู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญานะคะ แล้วก็ เป็นตัวแทนของอีกภพหนึ่งก็คือภพกัมมะนะคะภพกัมมะเกี่ยวกับพวกการงานและรายได้ที่เป็นรายได้เกี่ยวกับการงานนะคะแล้วก็จริงๆแล้วภพกัมมะมันมันแปลกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกรรมด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยบางคนเขาตกงานนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่นะคะแล้วก็บางคนก็มีปัญหาเรื่องคู่ครองหรือมีการเลิกราหย่าร้างกันไปนะคะช่วงต้นปีก็ยังอยู่ในลักษณะที่ยังมีโอกาสที่ในเมถุนบางรายนะคะเพราะว่าพระดาวพฤหัสบดีของคนเมถุนในช่วงต้นปีนั้นซึ่ง ดาวพฤหัสบดีเขาพักตั้งแต่สามตุลาคมหกสิบเจ็ดถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกสิบแปดนะคะและก็มุนแล้วก็มามุนอีกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งจะทำให้ คนเขาเรียกว่าคนเมถุนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการงานนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะซึ่งบางคนที่มีองศาตากลางอย่างเงี้ยนะคะที่มันอยู่ปลายๆนะคะเขาก็จะมีปัญหาในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์ในการเลิกราหย่าร้างแล้วก็บางคนก็ออกจากงานนะคะซึ่งก็ต้องมาระมัดระวังและมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ด้วยเรื่องมีปัญหาเรื่องการงานนะคะเพราะว่าเขาก็มีมฤตยูกลุ่มลัคกลุ่ม เขาเรียกว่ามฤตยูกลุ่มดาวพฤหัสอยู่ด้วยนะคะซึ่งเราเพิ่งรู้อยู่แล้วว่ามฤตยูเนี่ยมันทำให้มีการพลิกผันได้ตลอดเวลา เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งก็คนลัคนาราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการงานนะคะซึ่งบางคนก็ตกงานแล้วก็คงยังหางานอยู่ซึ่งงานก็เนี่ย เขาอยู่ในเรือนวินาศถูกไหมคะแล้วก็มันพักด้วยก็เรื่องการงานก็ยังไม่ได้นะคะซึ่งการงานของคนเมถุนเนี่ยจะเริ่ม สำหรับคนที่หางานใหม่นะคะ ก็หรือสำหรับคนที่หางานใหม่ก็มาเขาก็จะเริ่มงานจะเข้ามานะคะช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะแม้ว่าพฤหัสจะมนแต่เขาก็จะเริ่มเดินแล้วนะคะซึ่ง งานเนี่ยก็จะได้ประมาณหลังมีนาไปแล้วนะคะซึ่งก็เขาก็จะเริ่มเดินหน้านะคะเริ่มเดินหน้าแม้มันจะอยู่ในวินาศก็ยังมีงานยังมีบริษัทต่างๆเขาเรียกมาสัมภาษณ์งานซึ่งมันไม่เงียบเหมือนช่วงเดือนช่วงปลายปีนะคะช่วงปลายปีและช่วง ช่วงที่ช่วงตุลาก็เงียบเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันมันไม่เงียบตอนที่ดาวพฤหัสเขาอยู่วินาศนานๆนะคะเพราะว่ามันเริ่มเดินหน้าพอมันเริ่มเดินหน้ามันเริ่มที่จะ มันอยู่เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ริมเรือนวินาศแล้วมันจะเข้ามาทับลัคนาทีนี้คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็จะมีงานใหม่เข้ามานะคะแล้วก็จะได้เริ่มงานใหม่กันนะคะแล้วในเรื่องคู่ครองนะคะเรื่องคู่ครองก็ เรื่องคู่ครองของคุณเมถุนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามาตอนที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้านะคะเดินหน้าจริงๆแล้วมันก็จะมีมาตั้งแต่อาจจะมีมองๆกันอยู่นะช่วงดาวก่อนดาวพฤหัสย้ายสักเดือนสองเดือนนะคะซึ่งดาวพฤหัสเขาก็จะย้ายวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะและเขาก็จะอยู่ในทับเขาจะทับลัคนานะคะ วันที่สองเขาจะทับลัคนาตั้งแต่วันที่สิบสามพฤศจิกายนพฤษภาคมถึงวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและก็เสิร์ชด้วย เรื่องงานหรือว่าบางคนจะได้งานแบบปุ๊บปั๊บทันด่วนเลยนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบแบบปุ๊บปั๊บทันด่วนเหมือนกันเพราะมันเสิร์ชนะคะซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะก่อนดาวย้ายก่อนดาวย้ายนะคะวันที่หนึ่งมีนาคมก็จะเริ่มเริ่มเห็นอะไรที่มันชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะแต่เขาจะอยู่เขาจะเสิร์ชแล้วเขาก็จะอยู่ในเรือนเอ่อของ ทับลัคนาเนี่ยประมาณ ที่บอกนะคะว่าประมาณ หกเจ็ด เดือนไม่ใช่สิมันจะพฤษภาเนาะเดือนห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสี่เดือนกว่าๆนะคะก็เขาก็จะย้ายเข้าสู่ เรือนกระดุมพระซึ่งเป็นเรือนกรกฎนะคะวันที่สองตุลาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาหมุนอยู่อยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะซึ่งก็อาจจะมีเรื่องการเงินที่เราอยากได้แต่ยังไม่ได้แต่ว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสเขาเข้าในเรือนกระดุมกระดุมพระหรือมันเป็นตัวแทนเกี่ยวกับการเงินและรายได้เหมือนกันนะคะซึ่งก็จะทำให้คุณลัคนาราศีมิถุนนั้นการเงินดีขึ้นนะคะคือการเงินจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ว่า ตั้งแต่ทับลัคนาแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงที่เข้ากระดุมพระเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะทั้งทั้งที่ทับลัคนาและเข้ากระดุมพระมีอาจจะมีแฟนให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะแล้วก็เรื่องการเงินก็จะดีขึ้นเพราะเป็นมหาอุดจะหารายได้ที่มันมีมากมันจะได้รายได้ที่เขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำนะคะรายได้ที่มี รายได้ที่เยอะอยู่นะคะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในกระดุมพระนะคะจะทำให้คุณ ลัคนาราศีเมถุนนั้นหายใจหายตัวหายคล่องเลยหายใจคล่องเลยที่เกิดปัญหามานะคะซึ่งในบางคนเนี่ยคนเมถุนเนี่ยก็ที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศนะคะเขาก็ไม่ได้ตกงานแต่เขาต้องเอ่อเขาต้องพยายามที่จะไม่ออกหน้านะคะต้องทำงานเบื้องหลังนะคะแล้วก็อยู่อย่างเงียบๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะที่บอกนะคะ ก็ดาวพฤหัสของคนลัคนาราศีเมถุนก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะวันหลังวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวขอมาดูดาวอังคารนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าของคนเมถุนนั้น ดาวดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเขาเป็นเจ้าเรือนเป็นตัวแทนของภพลาภะนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของภพ อรินะคะ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยภพลาภะคือเกี่ยวกับรายได้เสริมต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับบางทีมันเป็นเขาเรียกผลประโยชน์ที่ได้มาจากการทำงานของเรานะคะ เช่นบางคนทำงานเซลล์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเงินเดือนใช่ไหม แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นเขาเรียกว่าลาภะก็คือผลประโยชน์ที่ได้นอกเหนือจากรายได้ที่มันเป็นรายได้หลักนะคะ แล้วก็โชคลาภต่างๆนะคะ แล้วก็ดาวแล้วก็ในภพอริเนี่ยหมายถึงคู่ศัตรูนะคะ เป็นศัตรูหรือว่าการเจ็บป่วยการไข้หรือว่าอุปสรรคต่างๆนะคะ ช่วงที่เขาก็จะมีช่วง เขาเรียกว่า วันที่ดาวอังคารนะคะเขาจะเขาจะเดินผิดปกติคือพักนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ตอนช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดาวอังคารเนี่ยเขาก็ยังเขายังอยู่ใน กรกฎนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้กลุ่มกับดาวพฤหัสหรอกเนาะ แต่ว่าเขาอยู่ในกรกฎแล้วมันพักนะคะ ซึ่งในช่วงที่ต้นปีนะคะ ช่วง มันถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะคะ ซึ่งจะทำให้การเงินหรือต่างๆ มันอาจจะติดขัด คือช่วงนั้นเราก็พยายามที่จะหางานแล้วเนาะ แต่ว่างานอะจริงๆแล้วคนเมถุนนะที่บอกก็อาจจะต้องได้หลังวันที่หลังมีนาไปนะคะ ที่บอกนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องที่บอกค่ะว่ามีเรื่อง เอ่อ เรื่อง ติดขัดเรื่องการเงิน หรืออาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเรื่องการเงินมานะคะ ลาภผลต่างๆมันอาจจะถดถอยไปนะคะ เพราะว่ามีมาตรฐานเป็นนิจด้วย ลาภหรือโชคลาภต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งดาวอังคารเขาก็จะย้ายกลับไปอยู่ไปทับตนุลักษ์นะคะ ซึ่งก็มีมันก็พักเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นลาภะนะคะ แล้วก็เป็นพอปรินะคะ ซึ่งช่วง วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ย วันที่ยี่สิบห้ามกราคมถึงวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ย เราเริ่มหางานแล้วนะคะ ก็ให้ระวังคำพูดคำจาหรือว่า เขาเรียกว่ามันอยู่ในเดือนพุธด้วยนะ เวลาเราไปสัมภาษณ์งาน เอาอันนี้แล้วกัน เวลาไปสัมภาษณ์งาน เราต้องมีสติในการที่จะตอบคำถามนะคะ มันทำให้เกิดความเข้าใจผิดด้วยนะคะ แล้วก็ ลาภผลหรือว่าผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย มันอาจจะมันหรือรายได้โชคลาภต่างๆ มันก็ไม่มีเช่นกันนะคะ มันก็ไม่มี ทีนี้เดี๋ยวพอดาวอังคารเนี่ย เขาจะวันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่ห้ามิถุนายนค่ะ เขาก็จะเดิน ย้ายกลับมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยก็ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าอ่ามิถุนาเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่วันที่สองตุลาเนาะที่ดาวพฤหัสมาการเงินมันจะดีเนาะสองตุลาก็ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังการการใช้จ่ายต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องการเงินหนี้สินต่างๆก็ต้องมีการประหยัดออมนะคะซึ่งมันมันมนอะนะซึ่งมันก็อาจจะมึนๆงงๆอะนะเรื่องลาภผลต่างๆมันก็ไม่มีนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาบ้างนะคะแต่ว่าน่าจะไปได้เพราะมันหมุนนะคะนะคะขอความช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดาวอังคารเขาเดินปกติก่อนวันที่หกมิถุนายนนะคะก็ทุกอย่างมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมันแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าคุณ เมถุนเนี่ยพอหลังกลางปีไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งเรื่องการเงินทั้งอะไรเนี่ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยของคุณเมถุนนะคะก็คืออยู่ในเรือนสุภะนะคะณปัจจุบันนะคะแล้วก็ตอนช่วงต้นปีเขาก็ยังอยู่ในเรือนสุภะอยู่นะคะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยเขาก็จะมีเดินเสิร์ชนะคะซึ่งก็จะทำอะไรรวดเร็วอยู่ก็คือเขาก็จะเดินเสิร์ชวันที่สิบแปดมกราคมนะคะแล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่ง ดาวเสาร์นะคะของคนลัคนาราศีมิถุนเป็นตัวแทนมรณะนะคะตัวแทนภพมรณะมรณะหมายถึงอะไรมรณะหมายถึง เรื่องการเจ็บป่วยต่างๆเรื่องการเดินทางระยะใกล้ หรือเดินทางต่างจังหวัดนะคะหรือว่าเกี่ยวกับมรดกต่างๆนะคะซึ่ง คน ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนสุภะสุภะหมายถึงการเรียนรู้การศึกษาที่มีการ สูงขึ้นนะคะหรือว่าเกี่ยวกับคุณพ่อนะคะหรือว่าบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ซึ่งเสาร์อยู่ในเรือนนี้มันเดินเร็วนะเดินเร็วทีนี้ ผู้ใหญ่ที่เคยเขาบอกว่า คนเมถุนนะมันเกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยมันอยู่ในเรือนสุภะซึ่งมันก็ส่งผลถึงพฤหัสที่บอกเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะซึ่งก็มันพักตอนต้นปีถูกไหมคะแล้วก็อยู่ยังอยู่วินาศอยู่ก็ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนอะไรเท่าที่ควรถูกไหมคะทีนี้เดี๋ยวเสาร์มันเดินเสิร์ชมันก็จะช่วยหน่อยหนึ่งในเรื่องของเรื่องผู้ใหญ่ต่างๆนะคะเขาอาจในช่วงที่แบบว่า พฤหัส มนพฤหัสมนพฤหัสพักเนี่ยก็ช่วงก่อนเนี่ยก่อนที่เขาเสิร์ชเนาะเขาเสิร์ชมันก็จะมีเรื่องต่างๆมันดีขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะผู้ใหญ่อาจจะบางคนอาจจะช่วยเหลือเราได้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุหน่อยแล้วก็เป็นคุณป้าคุณยายหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะที่อาจจะช่วยเหลือได้แต่เขาก็จะมีช่วงหนึ่งที่มัน มันก็พักนะคะ เอ่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะถึงวันที่สิบ สิบสองกรกฎาคมนะคะดาว ดาวเสาร์เขาก็จะมนนะคะแต่ช่วงนั้นเขาก็จะเดินดาวเสาร์เขาก็จะเดินเข้าสู่เรือนกัมมะแล้วนะคะซึ่งดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่กัมมะเพราะว่าเขาเดิน กัมมะวันที่สิบเก้าพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะซึ่งในช่วงที่ดาวเสาร์เดิน เขาเรียกเดินเข้ากัมมะนะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะซึ่งเราอาจจะได้ ช่วงนี้คือ คือคนเมถุนนะเขาหางานอยู่ถูกไหมคะซึ่งก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเข้ากัมมะอีกต่างหากนะคะก็มีสิทธิ์นะคะก็ยังมีโอกาสนะคะที่ในบางรายนะคะ ให้ หางานเอาก่อนคนที่ คนที่หางานอยู่ให้หางานที่สมมติเราอยู่กรุงเทพเราอาจจะหางานนนทบุรีอย่างเงี้ยนะคะเราอยู่กรุงเทพเราหางานแถวปทุมอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องเดินทางไกลหน่อยนึงนะคะที่จะต้องแบบหรือบางคนอาจจะต้องแบบว่าไปทำงานต่างจังหวัดใกล้ๆแล้วก็ไปเขาเรียกว่า ต้องไปพักที่ต่างจังหวัดแล้วเสาร์อาทิตย์ค่อยกลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการการงานก็จะประมาณนั้นแล้วก็ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำงานเกี่ยวกับ บริษัทเกี่ยวกับต่างชาตินั้นต่างภาษานะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่ที่เขาเรียกว่ามั่นคงอยู่นะคะและเป็นบริษัทที่เก่าแก่นะคะแต่ในบางคนนะคะแม้ว่าได้งานแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องตอนที่ดาว ดาวเสาร์มนหรือดาวเสาร์พักนะคะเพราะดาวเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระสองปีครึ่งก็มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าตกงานนะคะหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนงานหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยนะคะเพราะว่าเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยอย่าลืมนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่ากัมมะมันเกี่ยวกับเรื่องการงานใช่ไหมมันก็อาจจะแปลได้ว่าการงานป่วยนะคะซึ่งปัญหามันก็อาจจะมีเข้ามาด้วยให้เราแก้ไขนะคะ ทีนี้เดี๋ยว มันจะมีราหู ราหูตอนนี้อยู่ในเรือนกัมมะซึ่ง คนเขาเรียกว่าราหูเป็นตัวแทนดาวสุภะ ในคนเมถุนบางรายนะคะในช่วงต้นปีนะคะหรือว่าที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงงานไปถูกไหมคะแล้วก็อาจจะมีการเริ่มหุ้นในในเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนงาน บางคนมีการเปลี่ยนงานดาวพฤหัสอยู่วินาศมีการเปลี่ยนงาน ในบางรายนะคะที่มีได้ภาษาหรือว่าหางานในเกี่ยวกับงานต่างประเทศหรือว่าบางคนมีงานไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่ทำงานต่างประเทศนะคะหรือว่าย้ายไปทำงาน ไปศึกษาต่อต่างประเทศถ้าเป็นอยู่ใน อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในวัยเรียนนะคะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า งานคือทำงานกับต่างชาติเลยทำงานบริษัทต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ที่เพราะว่าราหูมันอยู่เรือนกัมมะและมาจากสุภะด้วยนะคะแล้วก็คนเมถุนก็มีเรื่องเอ่อเขาเรียกว่า บางทีก็มีเรื่องการปรับเปลี่ยนเรื่องการงานมีการโยกย้ายนะคะแต่เดี๋ยวเอ่อ ราหูเนี่ย เขาจะย้ายมาอยู่เรือนสุภะนะคะแล้วก็ อยู่เรือนสุภะแล้วก็เป็นเรือนที่เกี่ยวกับ เขาเรียกสุภะเนี่ยมันเกี่ยวกับการเรียนรู้การศึกษาต่อนะคะการต่างต่างประเทศนะคะแล้วก็เกี่ยวกับคุณพ่อที่บอกแล้วก็บ้านต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะถึงกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ ก็คนนี้นะคะคนที่ในวัยเรียนหรือวัยการศึกษาเนี่ยคนที่ทางอยู่หรือศึกษาในต่างประเทศก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่มีการเรียนการศึกษาหรือว่าบางคนมี ในวัยเรียนจะมีการศึกษาใน การศึกษาที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าไม่ใช่วัยเรียนก็ได้หรือว่าเป็นคนทำงานทั่วไปอาจจะบางคนจบปริญญาตรีจะต่อปริญญาโทหรือต่อปริญญาหรือต่อด็อกเตอร์ก็ได้ก็เป็นไปได้ตรงนี้นะคะเพราะเป็นสุภะในบางรายนะคะซึ่งดาวพฤหัสเขาก็ในช่วงนี้ก็ทับลัคนาแล้วที่บอกนะคะแล้วก็อยู่เรือนแล้วก็เจ้าเรือนสุภะเป็นสุภะด้วยในบางรายอาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศซึ่งมันก็มียังมีเกณฑ์โยกย้ายอยู่นะคะซึ่งก็ไม่ค่อยตรงเนี้ยราหูกับเสาร์เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยอ่า เขาเรียกว่า คล้ายๆกับยังยังคล้ายๆกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะซึ่งในในบางในบางรายนะคะซึ่งคุณพ่อก็มีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ บางคนนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางต่างประเทศเดินทาง ท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ในบางรายก็มีโอกาสที่จะศึกษาต่างๆเพิ่มมากขึ้นหรือเทคคอร์ส ศึกษาระยะสั้นก็ได้เพราะว่าราหูเขาอยู่ในเรือน สุภะสิบแปดเดือนก็คือปีครึ่งนะคะถ้าสมมติศึกษาจะต่อใน ในในเขาเรียกว่าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอ่ะบางทีปริญญาโทหรือก็สองปีถูกไหมคะก็กำลังพอดีเพราะว่า ก็ พอดีค่ะเพราะพอดีก็จบพอดีถ้าถ้าสมมุติว่าบางคนอ่ะมีเขาก็ในบางรายเขาศึกษาต่อหรือว่าเขาเรียนตั้งแต่ดาวราหูอยู่กัมมะแล้วนะคะแล้วก็ พอดาวราหูอยู่กัมมะเนี่ยก็ ก็มีเขาเรียกว่า ก็จบพอดีค่ะตอนที่เข้าสุภาตอนก่อนที่ราหูมันจะย้ายนะคะสองปีนะคะ ทีนี้ราหูกับดาวเสาร์เนี่ยเขาจะมีช่วงที่กุมกันนะคะก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะเขาก็จะกุมกันนะคะ ในช่วงนี้จะกุมกันในเรือนสุภะนะคะซึ่ง เขาก็ราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะเนาะแล้วก็เสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เราก็อาจจะเจอคนเจอเขาเรียก มันมันกุมกันแล้วก็พฤหัสมันทับลัคนาด้วยนะคะซึ่งมันมันแน่นอนว่าฟันธงเลยนะคะว่าคุณจะเจอ คนเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่อง สร้างความสัมพันธ์สัมพันธ์เขาเรียกว่าสัมพันธ์ก้าวหน้านะอะไรอย่างนี้ดีกว่าสัมพันธ์ก้าวหน้าแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าด้วยนะในช่วงที่ ราหูกับเสาร์เขากลุ่มกันอยู่นะคะซึ่งคนเพราะว่าทำไมฟันธงเพราะว่าเมถุนนะเขาทับลัคนาพระเจริญปัตตานีอยู่ พฤหัสทับลัคนาแล้วเนาะแล้วก็ ในช่วงยี่สิบสามสิงหาถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบสามสิงหาเนี่ยดาวพฤหัสยังทับลัคนาอยู่นะคะก็ในช่วงนั้นแล้วก็มาเข้ากระดุมพระกระดุมกระดุมพระแปลว่าคนรักคนที่สองด้วยนะคะอันนี้คือแน่นอนค่ะว่าคนเมถุนนะคะก็ ก็อาจจะเป็นโลกเป็นสีชมพูนะคะในช่วงนี้นะคะ ของเมถุนก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยว ก็จะมีคลิปที่เขาเรียกว่าคลิปของดาวแต่ละดวงที่กระทบของดาวว่าเป็นดาวคู่มิตรหรือดาวคู่ศัตรูนะคะต่อไปคือจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะคะซึ่งก็วันนี้ก็เมถุนมีเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าผิดพลาดประการใดหรือฟังไม่ทันก็ขอขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า อธิบายสดนะคะขอบคุณค่ะ